สนับสนุนโดย นมพาเลทความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง
วันนี้นะครับผมต้องบอกว่า มีการให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ ในส่วนของการปิดถนนทั้งเจ็ดสายนะฮะของกลุ่มผู้ชุมนุมกกปสนะครับโดยมีการจัดตั้งเวทีทั้งหมดเจ็ดเวทีในวันนี้ครับผมอ่ะเรามาดูความคืบหน้ากันครับเจ็ดเวทีในวันนี้ของกลุ่มกปปสนะครับจะมีเวทีปราศัยนะที่เวทีประทุมวัน แยกราชประสงค์แยกอโศกสวนลุมพินีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ถนนแจ้งวัฒนะครับผมอ่ะอันนี้มีการปิดแล้วนะฮะแล้ววันนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับก็มีประชาชนหลั่งไหลกันมาอย่างมากมายเลยนะครับตอนนี้ทำให้บนท้องถนนนั้นการจราจรนะครับในส่วนของรถส่วนบุคคลนั้นไม่สามารถเดินทางผ่านได้นะครับเพราะนั้นขอให้คุณผู้ชมนั้นหันไป ใช้รถไฟฟ้าหรือรถเมล์นั่นเองครับผมเอาละฮะเรามาดูบนถนนพหลโยธินกันครับเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้นะฮะปิดพหลโยธินม็อบกปปสตั้งเวทีปิดถนนพหลโยธินบริเวณหน้าสวนจตุจักรตรงข้ามธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่เป็นการเริ่มแผนชัตดาวน์กรุงเทพประกาศของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการปปปสส่งผลให้การจราจรติดขัดมากเมื่อคืนนี้ครับผม แน่นอนครับเมื่อมีกลุ่มที่ออกมาคัดค้านนะครับในส่วนของกปปสนะฮะก็เมื่อวานนี้นะครับนี่เลยฮะกลุ่มคนเสื้อแดงครับผมนะฮะต้านกลุ่มต้านรัฐประหารนะครับนปชเดินขบวนรณรงค์ในสามจังหวัดประกอบด้วยนนทบุรีปทุมธานีจังหวัดสมุทรปราการต่อต้านการรัฐประหารการปิดกรุงเทพมหานครของกปปสพร้อมสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งนั่นเองครับผมนี่ถือธงชาติเลยนะฮะนะฮะอ่านะครับผมก็ติดตามกันนะครับผม นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันข่าวในวันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม บ้านเมืองเราตอนนี้เป็นอะไรกันไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะเรามาดูในส่วนของข่าวสดกันบ้างครับข่าวสดนะให้ความสำคัญครับผมนะฮะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของแนะศูนย์เส้นทางเลี่ยงในการชัตดาวน์นะครับเผยสายด่วนให้ข้อมูลนะฮะยี่สิบในส่วนของสายสำคัญสำคัญนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะเรามาดูในโลกโซเชียลกันบ้างเมื่อวานเมื่อเช้านี้นะฮะริวได้อัปเดตในส่วนของ สายด่วนบริการประชาชนครับเอาละฮะคุณผู้ชมจดเลยนะครับใครที่จะติดต่อในส่วนของข้อมูลต่างๆนะฮะอย่างเช่นข้อมูลการเดินทางข้อมูลข่าวสารช่วยเหลือนะครับให้กดตองหนึ่งนะฮะสี่ตัว คมคมนาคมนะครับกดไปที่หนึ่งสามห้าหกนะครับรถไฟกดไปที่หนึ่งหกเก้าศูนย์ศูนย์แพทย์ฉุกเฉินนะครับถ้าเกิดแถวบ้านท่านหรือว่าในพื้นที่ชุมนุมถ้าเห็นมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะฮะติดต่อเลยครับที่หนึ่งหกหกเก้านะฮะส่วนเรื่องของไฟฟ้านะครับถ้าเกิดมีการขัดข้องยังไงให้คุณผู้ชมจดไว้เลยนะฮะกดไปที่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ เหตุด่วนเหตุด่วนนี่คือกรณีที่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยแจ้งเหตุด่วนไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือจะสอบถามศูนย์จราจรนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะฮะส่วนถ้ามีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นในบริเวณที่คุณผู้ชมอยู่นะครับให้กดไปที่หนึ่งเก้าเก้าส่วน ใครที่ถูกตัดน้ำตัดไฟนะครับให้ติดต่อไปที่หนึ่งหนึ่งสองห้าครับผมนะฮะเอาเผื่อไว้ก่อนนะครับนี่คือสายด่วนของประชาชนในวันนี้ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าข่าวสดนั้นได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการปิดกรุงครับนะฮะนี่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 ขึ้นพาดหัวใหญ่แล้วฮะเทือกยุดแล้วทุกจุดปิดกรุงนะฮะมทจุดเทียนชูสองกุมภานะครับผมหมายถึงสองฝ่ายนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูฝ่ายนี้ก่อนฝ่ายนี้นะฮะแสดงสันติภาพอ่าแสดงแสงแห่งสันตินะครับสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดกลุ่มจัดกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพต้านรุนแรงที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มีนักศึกษาศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นักวิชาการและประชาชนจำนวนมากมาร่วมกันจุดเทียนนั่นเองครับผมส่วนเมื่อวานนี้ครับนี่เลยให้ความสำคัญกับการขึ้นเวทีของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นไปร่วมร้องเพลงชาติบนเวทีกปปส อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินพร้อมปราศัยว่าแค่เดินทางมาให้กำลังใจม็อบเท่านั้นนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของกลุ่มอื่นกันบ้าง นะฮะป้อง นะฮะ นะฮะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มนักวิชาการร่วมกิจกรรมแสงเทียนแห่งมโนธรรมสำนึกในวิถีประชาธิปไตยเดินหน้าเลือกตั้งสองกุมภาและบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับคนเสื้อแดงที่สนามทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมเอาละฮะนี่ก็ต้องติดตามกันนะครับนี่คือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน ในตอนนี้นะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของมติชนกันบ้างครับเรามาดูภาพข่าวของหนังสือพิมพ์กันเนาะคุณผู้ชมเวลาที่ผมเอาหนังสือพิมพ์มาอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเราก็จะได้เห็นมุมมองนะครับของนักข่าวรวมถึงนะการจับภาพนะครับที่มีความสำคัญภาพเหล่านี้อาจจะเป็นภาพสำคัญในวันข้างหน้าในประวัติศาสตร์ไทยก็ได้นะครับอย่างเช่นนี้ฮะเป็นภาพของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นร้องเพลงชาตินะฮะนะครับผมแล้วก็บอกว่าแค่ไปให้กำลังใจเท่านั้นนะครับผมในภาพนี้นะฮะส่วนอีกภาพหนึ่งครับนะมติชนให้ความสำคัญของแกนนำในแต่ละกลุ่มนะฮะอันนี้เป็นของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับนำโดยคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับแล้วก็นายแพทย์เหวงโตจิราการนะฮะยังมีเจ๋งดอกจิกแกนนำนปช นำนปชนนทบุรีเดินรณรงค์ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและคัดค้านการเคลื่อนไหวปิดกรุงของกลุ่มกปปสเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานั่นเองครับผมนะฮะ อ่านะฮะมติชนเขาก็จะจับภาพในส่วนของกลุ่มเป็นแกนนำหลักๆนั่นเองครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีการปิดกรุงเมื่อมีการ เตรียมตัวนะฮะในหนึ่งสิ่งที่หลายคนกลัวนั่นก็คือเรื่องของการจลาจลที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมจึงนะฮะทางรัฐบาลเองนะฮะทางตำรวจเองก็มีการสั่งทำโล่ใหม่ให้ตำรวจด้วยนั่นเองครับโล่จะเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงใช้ในการปกป้องจริงหรือไม่นะครับผมอันนี้ต้องมาติดตามส่วนอีกหนึ่งคดีที่เป็นชาวบ้านทั่วไปที่คุณผู้ชมต้องติดตามเป็นคดีใหญ่มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเลยนะครับกับกรณีของสองผัวเมียนะครับที่ไปเก็บเห็ดแล้วสุดท้ายครับก็ตกเป็นผู้ต้องหาในการบุกรุกป่านั่นเองนะครับวันนี้ความคืบหน้าจะเป็นยังไงเอามารายงานให้ฟังนะฮะรวมถึงครับผมนะฮะการถึงอาสัญกรรมนะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะครับผมเป็นอย่างไรบ้างอ่ะคุณต้องมาติดตามกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของต่างประเทศครับเกี่ยวกับเรื่องของดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปส่งผลกระทบอย่างไรบ้างทั้งหมดนี้ติดตามได้ในช่วงหน้ากับรายการจิตสัมผัสทาง SMMTV ครับ
สนับสนุนโดย นมพาเลตความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง สนับสนุนโดย นมพาเลตความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการจิตสัมผัสทาง SMMTV สถานีกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สิบนาฬิกายี่สิบเก้า นาทีนะฮะอยู่กับผมริวจิตสัมผัสกับทีมงานน้องๆที่วันนี้ยังตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะครับถึงแม้จะเจอรถที่โอ้วันนี้โล่งมากเลยฮะเส้นลาดพร้าวนะครับหรือจะเจอม็อบยังไงก็ตามนะฮะเราก็ยังคงทำหน้าที่เสิร์ฟข่าวสารให้คุณผู้ชมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นอนอยู่ที่บ้านนะฮะก็นอนกระดิกเท้าดูทีวีไปนะครับแล้วก็รับฟังข่าวสารจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะฮะแล้ววันนี้นะครับในส่วนของ SMMTV นั้นนะก็ได้เกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมด้วยนะครับและต้องบอกว่านะมีเรื่องราวที่โจษจันกันระหว่างกลุ่มกปปสนะฮะที่พูดถึงเรื่องราวของข้าราชการตำรวจกับความถูกต้องกับความเป็นธรรมคำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์นั้นถูกต้องขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะก็ตอนนี้ก็มีการเตรียมตัวนะฮะเพื่อป้องกันการเหตุเกิดการรุนแรงเกิดขึ้นนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางพลตำรวจตรีโกสินทร์หินเทานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ออกแบบโล่กันกระสุนสำหรับ ตรวจควบคุมฝูงชนหลังพลตำรวจเอกอดุลแสงสินแก้วผบ.ตำรวจนะครับได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของพี่น้องตำรวจในภาคสนามและดูแลควบคุมผู้ชุมนุมโดยล่าสุดนะฮะอ่ะเราไปดูกันมีการอนุมัติให้ทำโล่กันกระสุนแล้วนั่นเองนะครับผมพร้อมอธิบายลักษณะความหมายของโล่แบบใหม่ว่าเดิมเดิมที่เดิมที่โล่ที่ใช้ในแบบเก่าเป็นเพียงคำว่า police นะครับผมที่คุณผู้ชมเห็นโดยทั่วไปนะฮะซึ่งเป็น police ที่ตำรวจถืออยู่เป็นบังเกอร์เป็นแบบพลาสติกธรรมดานั่นเองนะครับผมนะฮะไม่สามารถกันกระสุนได้ครับแต่สำหรับโล่แบบใหม่นั้นในด้านหน้าของโล่นั้นจะมีตัวอักษรสีเหลืองสดนะครับเขียนคำว่า Royal Thai Police นะครับผมมีความหมายว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติและพระมหากษัตริย์ เพื่อแสดงความจุดยืนความชัดเจนเหมือนทุกฝ่ายไม่ได้มีการเข้าข้างหรือลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับและทำหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่สำคัญครับเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเห็นจะได้รู้ว่าเป็นตำรวจของคนไทยด้วยกันอย่ามาทำร้ายกันเองเลยครับผมโดยโล่แบบใหม่นั้นได้ผ่านการทดสอบแล้วนะฮะว่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะฮะโล่เนี่ยใช้อาวุธปืนยิงนะขนาด เก้า มอมอ หรือ สิบเอ็ด มอมอ คุณผู้ชมดูในรูปด้านด้านซ้ายมือในหน้าจอนะฮะ เก้า มอมอ จะเห็นไหมฮะเขียนลูกซองด้วย สิบสอง นะครับแล้วก็ สี่จุดห้า นะครับผม ลูกซองแบบ สิบสอง นะฮะในระยะใกล้แค่ประมาณ ห้า เมตรก็ปรากฏว่าไม่ทะลุนะฮะและถ้ายิงมาจากระยะไกลก็สามารถป้องกันตำรวจได้อย่างสบายแต่ไม่อาจกั้นอาวุธสงครามได้อันนี้กั้นเฉพาะอาวุธปืนครับจะเห็นนะฮะ เก้า มม สิบสอง มม สี่จุดห้า นะครับถ้ายิงในระยะใกล้ก็ไม่สามารถที่จะทะลุได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมองเห็นว่าถ้ายิงในระยะไกลก็ไม่เป็นอันตรายกับพี่น้องตำรวจนั่นเองส่วนก่อนหน้านี้นะฮะที่ไม่ได้มีการใช้โล่แบบกันกระสุนนะครับผมในแบบเก่านะฮะเนื่องจากไม่คิดว่าจะมีการใช้กระสุนจริง ในการชุมนุมเพราะปกติมีเพียงขว้างปาสิ่งของในเหตุการณ์ที่ผ่านมามีมีตำรวจเสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ที่ที่เสียชีวิตไปนะฮะมีหลายนายด้วยกันนะฮะตอนนั้นจึงมีการจัดทำโล่นี้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับผมเอาละฮะจริงๆแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้เกิดเรื่องราวแบบนี้นะครับที่วันหนึ่งตำรวจจะต้องลุกขึ้นมามีโล่กันกระสุนด้วยเพราะผมมองว่าสุดท้ายแล้วคนไทยนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาการประท้วงต่างๆนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นบนความรุนแรงนะฮะอาจจะมีบางกลุ่มบางก้อนที่ต้องการให้ความรุนแรงนั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเท่าที่ติดตามในชีวิตมานะฮะการประท้วงแต่ละครั้งนั้นมีเรื่องราวของอาหญิงสาอยู่แล้วนะครับแต่ริวก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มใดที่ทำให้เกิดความรุนแรงอันนี้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคอยสอดส่องด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูข่าวทั่วไปกันบ้างนะฮะชีวิตยังต้องเดินหน้านะครับผม คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับมีข่าวหนึ่งโด่งดังมากกับเหตุการณ์ที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับเข้าไปเก็บเห็ดครับสุดท้ายกลายเป็นการบุกรุกที่ป่าครับผมจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วก็ถูกหลอกให้เซ็นนะครับจนกลายเป็นคดีใหญ่เลยนะฮะจนจนมาถึงเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่มีเหตุการณ์ของคนโรคจิตที่ล่อลวงเด็กไปข่มขืนแล้วก็เกิดการติดคุกนะฮะแค่ไม่กี่ปีครับจึงเกิดความโจษจันของคนในสังคมว่านี่คือความเท่าเทียมกันของกฎหมายหรือไม่นะครับล่าสุดครับผมมีข่าวดีนะฮะมีการปล่อยตัวสองผัวเมียคดีเก็บเห็ดป่าสงวนแล้วนั่นเองครับผม นายสงกรานต์อัจฉริยะประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นำนายอุดมสิริสอนอายุห้าสิบสองปีและนางแดงสิริสอนดูในรูปนี้นะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีสองสามีภรรยาชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จำเลยในคดีบุกรุกพื้นที่ป่า ป่าดงละแนงนะครับอำเภอยางตาดที่ศาลที่ศาลตัดสินจำคุกสามสิบปีนะครับโดยศาลฎีกาเพิ่งอนุญาตให้ประกันตัวออกมาต่อสู้ในคดี ในชั้นศาลฎีกาได้นะครับมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายทุนตัวจริงที่บุกรุกป่าจังหวัดกาฬสินธุ์และให้ตรวจสอบการกระทำของนายอำเภอยางตราดนะครับและพนักงานสอบสวนสภ.ยางตราดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนายสงกรานต์ได้กล่าวว่าตนได้รับ การประสานงานจากญาติของสองสามีภรรยาให้ช่วยเหลือทางคดีกับนายอุดมและนางแดงเพราะทั้งสองอ้างว่าวันเกิดเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นได้เข้าไปเก็บเห็ดในป่าและไม่รู้หนังสือแต่พนักงานสอบสวนทำสำนวนแจ้งข้อหาว่าสองสามีภรรยานั้นบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนครับ เป็นเหตุให้ถูกศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก สามสิบ ปีและต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำถึง ยี่สิบ เดือนครับขณะที่นายอุดมกล่าวทั้งน้ำตานะฮะในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ โดยร้องขอให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวเพราะตนไม่ได้ทำผิดตามที่ได้ถูกกล่าวหาและยืนยันว่าเข้าไปเพื่อเก็บเห็ดเท่านั้นก่อนจะถูกดำเนินคดีที่ถูก รถชนจนพิขาพิการนะครับขาเดินไม่สะดวกและวันนี้อยากเรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นความคืบหน้าเป็นข่าวดีนะฮะที่มีกลุ่มก้อนองค์กรต่างๆเข้าไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับผมเอาล่ะครับผมเรามาดูในส่วนของข่าวต่างประเทศครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะเป็นการถึงอศัลยกรรมนะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนั่นเองนะครับนายอาเลียนนายอาเลียนชารอนนะครับผมถึงอาศัลยกรรมแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมตามเวลาท้องถิ่นที่โรงพยาบาลซีบาใกล้เมืองเทอร์อาวีนะครับด้วยวัย แปดสิบห้า ปีหลังจากอยู่ในอาการโคม่า ด้วยภาวะเลือดคลั่งในสมองมานานกว่า แปด ปีครับนายชารอนนั้นได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอิสราเอลคนที่ สิบเอ็ด ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สถานีวิทยุกองทัพบกของอิสราเอลได้รายงานว่าอิสราเอลจะเปิดโอกาสให้ประชาชนเคารพศพนายอาเรียนซารอนนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเป็นครั้งสุดท้ายที่สภาเนสเซตนะครับในนครเยรูซาเล็มนะฮะช่วงระหว่าง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะครับก่อนจะทำพิธีฝังศพในวันที่ สิบสาม มกราคมก็คือวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนั่นเองครับที่ฟาร์มปศุสัตว์ส่วนตัวของนายชารอนนะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตทะเลทรายเน เนเกฟทางตอนใต้ของอิสราเอลโดยในการร่วมพิธีไว้อาลัยในครั้งสุดท้ายคาดว่าจะมีผู้นำระดับโลกมากมายเลยครับที่จะเดินทางมาร่วมการไว้อาลัยนั่นเองครับผมนะฮะนี่คือที่ฟาร์มนะฮะที่เขาบอกว่าจะนำศพไปฝังนั่นเองนะครับเอาละฮะเรามาดูในส่วนของอันนี้กันบ้างหลายคนอาจจะสะเทือนจิตใจสักเล็กน้อยนะครับผม มีการพบ วาฬแฝดสยามตายเกยในหาดเม็กซิโกครับผมนะหลายคนคงสงสัย วาฬแฝดสยามคืออะไรครับคือต้องบอกว่าในประเทศไทยของเรานั้นนะครับมีการเกิดแฝดสยามเป็นคู่แรกของโลกนะครับเพราะฉะนั้นการเกิดอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเหมือนแฝดสยามนะครับเขาจะตั้งชื่อให้เป็นแฝดสยามนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ต่างๆนะครับที่เกิดมามีลักษณะอย่างนี้เขาก็จะใช้ชื่อแฝดสยามเลยนั่นเองครับสำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าชาวประมงได้พบซากวาฬสีเทาฝาแฝดขนาดยาว สี่ เมตรนะฮะตั้งแต่กลางลำตัวไปลงไปติดกันนะครับใช้หางร่วมกันและมีหัวและครีบแยกจากกันลอยตายอยู่ในทะเล ปิด โอโฮเดเดเลเบสนะฮะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศที่เชื่อมต่อกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับในคาบมหาสมุทร อากาลิฟอร์เนียนะครับถือเป็นวาฬแฝดสยามตัวแรกที่พบในประเทศเม็กซิโกครับผมนะฮะ แต่แต่คุณผู้ชมดูให้ดีนะแปลว่าการเป็นแฝดสยามของเขานั้นไม่ได้ทำให้เขาใช้ชีวิตแย่นะครับเขาสามารถเติบโตตัวใหญ่อย่างนี้ได้เนี่ยผมว่าอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะฮะ น่าเสียดายนะครับถ้าเราค้นพบตอนที่มันตัวเป็นๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของมันนะฮะว่าการมีสองหัวหนึ่งหางที่ใช้ร่วมกันเนี่ยมันดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่ด้านอนุรักษ์ทางทะเลเม็กซิโกระบุว่าลักษณะหัวและครีบหางถูกแยกออกจากกันของวาฬแฝดสยามคู่นี้ถือเป็นลักษณะที่ค้นพบได้ยากนะฮะและไม่เคยเห็นมาก่อนขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังตรวจสอบซากปลาวาฬแฝดคู่นี้แล้วก็มีมีแผนจะค้นคว้าหาวาฬสีเทาที่มีลักษณะแบบเดียวกันนี้ ในบริเวณทะเลนี้ด้วยนั่นเองนะครับเผื่อเราจะได้นำมาค้นคว้านะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรแล้วก็วาฬสีเทาแบบนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในวาฬที่หายากเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม ในส่วนของสภาพภูมิอากาศบ้างครับใครที่กำลังจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในช่วงนี้ควรตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีๆนะครับเพราะตอนนี้ทางสหรัฐนั้นกำลังประสบความหนาวเย็นนะครับของสภาพอากาศที่ติดลบนั่นเองครับจะติดลบขนาดไหนไปดูกันเลยครับสำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าสภาพอากาศหนาวจัดรุนแรงที่กำลังกระหน่ำทวีปอเมริกาเหนือฝั่งตะวันออกทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานี่คุณผู้ชมดูในภาพนะฮะอันนี้คือภาพที่คนเอาน้ำร้อนนะครับผมต้มน้ำร้อนเดือดๆเนี่ยคุณผู้ชมใส่ขันนะโยนขึ้นไปในอากาศปุ๊บสาดไปเลยแป๊บเดียวครับนี่ฮะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งร่วงลงมาเลยครับนี่คือสภาพอากาศหนาวที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะได้ทำลายพื้นที่นะฮะที่ปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วก็น้ำค้างแข็งที่เกาะอยู่ตามสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับบางพื้นที่ยังมีอุณหภูมิติดลบครับสภาพเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูครับอันนี้ของจริงนะฮะ คุณผู้ชมเคยดู วันสิ้นโลกไหมฮะเหมือนเลย อันนี้ไม่ใช่ภาพวาดนะครับ นี่คือเกิดขึ้นจริงนี่คือละอองน้ำทะเลครับ แถวประภาคารแถวสะพานข้ามทะเลนะฮะเวลาที่ลมหนาวมาไอน้ำมันก็เกิดการระเหิดขึ้นมานะครับหรือเป็นละอองนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือประติมากรรมของธรรมชาตินะครับนี่เหมือนเข้าวันสิ้นโลกเข้าไปทุกทีแล้วนะฮะสภาพอากาศที่ติดลบในหลายพื้นที่ยังคงส่งผลกระทบหนักอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นระบบคมนาคมของสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดานะครับโดยเฉพาะการขนส่งทางอากาศต้องยกเลิกกว่า สี่พันสามร้อยเก้าสิบ เที่ยวบินนะครับวิกฤตวิกฤตการณ์ความหนาวเย็นนี้นะฮะนักวิชาการมองว่า เป็นระดับความหนาวที่รุนแรงกว่าพื้นที่แถบไซบีเรียหรือมองโกเลียที่มีหิมะตกสะสมปกคลุมนานกว่าสามสิบหนากว่าสามสิบนิ้วในหลายเมืองครับรวมทั้งบริเวณชายฝั่งปรากฏน้ำค้างแข็งเกาะตามสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับเช่นเดียวกันกับโตรอนโตเมืองหลวงของเมืองใหญ่ของแคนาดานะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะฮะจากวิกฤตการณ์ความหนาวในครั้งนี้ครับบางพื้นที่นะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่าลบสามสิบองศาครับคือลบนี้คือหนักเลยนะฮะ แล้วลบสามสิบเนี่ยจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้คาดว่าสถานการณ์อาจเลวร้ายกว่านี้ในช่วงกลางสัปดาห์นี้หิมะตกหนักบางพื้นที่และมีอุณหภูมิลดลงอีกนะครับอาจจะต่ำสุดถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ หลายคนคงอยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็สำหรับวิกฤตการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดจาก Polar Vortex เอ่อ Vortex นะครับหรือภาวะหนาวสุดขีดนะฮะเกิดจากพายุลมหมุนวนแบบทวนเข็มนาฬิกาเคลื่อนตัวลงมาทางตอนใต้ของทวีปนะฮะด้วยความเร็วสูงแบบบริเวณขั้วโลกเหนือครับทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่รอบมหาสมุทรอาร์กติกนะฮะและส่งผลกระทบในวงกว้างตามที่พายุนั้นได้หมุนไปครับคุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้อันนี้คือภาพจริงนะถ้าใครดูเรื่องอาร์มาเกดอนก็ดีนะครับหรือวันสิ้นโลกก็ตามนะฮะนี่คือสิ่งที่ มีคนได้จำลองเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางช่างภาพย้อนย้อนกลับไปนะฮะที่เป็นรูปประภาคารที่มีน้ำแข็งเกาะนะครับผมเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะฮะนี่คือเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับข้างหลังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะน่าจะเป็นทำเนียบขาวนะครับผมนี่คุณผู้ชมดูสิ โอ้โห เหมือนนี่นี่ถ้าถ้าเกิดเราเราไม่รู้นะว่ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยหลายคนคิดว่าเป็นภาพแต่งภาพกราฟิกภาพทำขึ้นหรือเปล่าแต่นี่คือของจริงครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเข้าไปดูในโลกไซเบอร์นะครับภาพเหล่านี้เนี่ยมีมากยิ่งกว่านี้อีกนะฮะที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบของวิกฤตของอากาศของอากาศนั่นเองนะครับคิดดูนะฮะประภาคารสะพานราวเหล็กทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นสภาพของน้ำค้างแข็งแบบนี้ครับ โอ้โหจะว่าสวยก็สวยเนาะถ้าไปถ่ายรูปครั้งหนึ่งก็ดีนะเพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกกี่ปีอีกกี่ชีวิตของคนนะที่จะได้เห็นเหล่าเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะฮะประมวลภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ม็อบที่เกิดขึ้นในบ้านเรารวมถึงนะในต่างประเทศที่ที่ตอนนี้ก็มีภาวะในแต่ละสถานที่พื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ที่คุณผู้ชมนั่งดูอยู่นะครับก็ให้ติดตามอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์บ้านเมืองในบ้านเรานั้นก็ให้ฟังหูไว้หูให้ฟังเหตุการณ์ด้วยนะครับผมถ้าไม่จำเป็นนะฮะก็ให้อยู่ในบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดจะเดินทางไปไหนก็ควรตรวจสอบเส้นทางให้ดีนั่นเองนะครับผมแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ ไม่มีความจำเป็นนะครับหรือจะไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปเรียกร้องอะไรก็ตามนะฮะก็ขอให้อยู่ในในที่ที่ปลอดภัยครับเพราะว่ามีหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่ากลัวจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเพราะทั้งหมดทั้งมวลความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ใช่ใครเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามสุดท้ายก็คือคนไทยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นควรระมัดระวังครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อนครับในช่วงหน้าใครอยากจะพูดคุยกับริวนะฮะก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก แปด ห้า สอง แปด และ ศูนย์ สอง สอง เเจ็ดหกแปดห้าสองเก้า ไม่รู้นะว่าวันนี้คุณผู้ชมยังมีอารมณ์ที่จะโทรเข้ามาพูดคุยหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนตอนนี้อาจจะไปเย้ยวๆอยู่ก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามคุณผู้ชมครับ
สนับสนุนโดย นมพาเลตความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง